สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบเช่นเคยครับผมกับสะอาดเวช่วยทำนะครับอยู่ที่สวนครับผมก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามแล้วก็แชร์ให้กับสะอาดเวช่วยทำนะครับวันนี้ก็อยู่ที่สวนครับผมมาแล้ว แดดไม่ออกครับ วันนี้ไส้กรอกขายนะครับวันนี้ก็ โอ้สุดยอดครับแดดไม่ออกไส้กรอกก็อาศัยแค่ลม นะครับ ให้ลมเป่าแห้ง <laughs> นะครับผมแดดไม่ออกครับผมก็ ไปเดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งตามสวนทุกอย่างเรามีอะไรมั่งแล้วก็พูดคุยคุยกันไปนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่ได้ตัดหญ้าครับวันนี้ฝนจะจะลงอีกแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้จะตกตอนไหนเมื่อคืนนี้ก็ตกครับผมถึงตีห้าเลยนะครับ ตกตอนกลางคืนนะครับไปไปครับไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับก็ขอบคุณมากครับผม ก็ขอบคุณมากครับผมกับสิ่งดีๆนะครับทุกท่านที่มอบให้นะครับ ทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมมีแต่สิ่งดีๆผมขอบคุณมากครับผมหน้าที่นี้เลยนะครับกับสะอาดเวช่วยทำนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับก็นี่ครับ ผมกินสับปะรดนะครับก็เอามาปลูกครับผมนี่ครับนี่สับปะรดนะครับ นี่ กินแล้วก็เอาตรงหัวมาปลูกไว้นะครับอันนี้ก็เป็นมะแวง นะครับ ก็ขึ้นใหม่ครับผมนี่แตกขึ้นใหม่เลยสองต้นนะครับนะ ก็ขึ้นใหม่เลยตรงตรงนี้ก็ ต้นเขาแก่แล้วก็แห้งไปนะครับก็ขึ้นมาใหม่ครับนี่ครับขึ้นเต็มเลยนะครับก็จะขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับไส้กรอกก็ตากแล้วครับนี่ครับตากเรียบร้อยนะครับทำเองนะครับที่ตากนะครับ ที่ตากทำเองเลยเจ้าหนูก็นอนอยู่นั่นนะครับก็ นี่ที่จอดรถไส้กรอกไส้กรอกก็ออกมา จอดอยู่ตรงลานปูนนะครับขายนี่ลูกค้าจะรู้เลยนะครับไม่ต้องบอกเลยว่าถ้าเห็นรถจอดตรงลานปูนตรงหน้าประตูนั่นแหละคือขายครับผมเราก็เข้ามาแล้วก็ปิดประตูล็อกประตูเรียบร้อยครับผมคนนอกห้ามเข้าครับผมนะครับ ก็ สะอาดเวก็เป็นคนดูแลอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือครับผมนี่อยู่ในแปลงนะครับอยู่ในกล่องโฟมนี่ครับก็มีลูกหนึ่งนะอย่างละลูกนะครับไป มะนาวก็มีนะครับ อ่าฝรั่งก็ขึ้นนะครับสองต้นแล้ว ก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะได้กินลูกนะครับนี่พาเดินเร็วๆเลยนี่ครับเห็นไหม โตขึ้นแล้วนะครับหลายต้นเลยหลายลูกเลยนะครับมาตรงนี้ครับผมตรงมะละกอนะครับ เนี่ยครับไม่รู้ว่าพันธุ์ไหนครับก็ขึ้นออกมาแตก ออกมายาวๆแล้วก็เป็นลูกเลยนะครับมะละกอนะครับที่ผมปลูกเองครับผมปลูกเองอยู่ในสวนปลูกเองหมดเลยนะครับโอ้มะละกอพันธุ์ไหนผมก็ไม่เคยเห็นครับออกมาแบบนี้ครับเป็นดอกแล้วก็เป็นลูกเลยนะครับยาวออกมาอย่างนี้เลยนะครับดูภาพเต็มๆนะครับก็ด้านหลังก็นี่ครับโอ้นี่ครับต้นมะพร้าวนะครับ